ไส้ตันเด้อ ไส้ตันงามๆอ่อนๆเด้อนี่เด้อ กินเป็นบ่ กินเป็นบ่ ผู้ใดกินเป็นนี่ ไส้ตันแซ่บๆนี่ ต้มไส้ตันพี่น้อง ต้มไส้ตันไว้ถ้ายำ หอมอันใบตะไคร้ใบบักกูดหอมห่วยๆ สิยำหรือสิซอยกินกับอันตำบักหุ่งละพี่น้อง มันหลายอยู่ กินบ่หมดดอกนี่ ยำก็ได้ มันแดวออกมาแล้วก็เลยได้ต้ม ต้มไว้ให้มันสุกไว้พี่น้อง ใบตะไคร้หอมๆ ตัดใหม่ๆ สดๆ หอมห่วยๆ พี่น้อง
พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนิน ธนิยวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ กรณีนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นในวันแม่พอดีเลยนะครับ คือที่บ้านของคุณแม่
มาพี่น้องมากินยำ ยำพริกกระสือพี่น้อง ยำไส้ตันเด้อ ฟ้าวกินฟ้าวแล้ว ไอ้สีดาสิมาพ้อ ยามเขาหนีไปเฮ็ดงานพี่น้อง ยามเขาหนีไปเฮ็ดงานข้อยก็จัดการพี่น้อง มากินยำพริกกระสือพี่น้อง ไส้ตันงามๆ ไส้ตันพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ไส้ใหญ่ๆงามๆ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันมื้อนี้ข้อยลืมหม่าข้าว ข้อยลืมหุงข้าว ข้อยเฮ็ดแนวกินแล้วแล้ว ก็เลยว่า เอา ข้อยก็เลยมานึ่งกอยพี่น้อง กอยนี่ปกติว่าไว้แต่กินตบท้ายเพิ่นว่า ก็สิแม่นนั่นล่ะ กินยำแล้ว กินยำแล้วเผ็ดแล้วก็สิกินกอยตบท้ายพี่น้อง ของหวาน ของหวานมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อัน มักอันนี้หวานหวานเด้อพี่น้องเด้อ มักกีวีนี่เด้อ นี่ล่ะพี่น้องของกินข้อย เมนูฝรั่งไปเฮ็ดงานพี่น้อง ยามเขาหนีไปเฮ็ดงานข้อยก็จัดการโลด อันบ่ยำหมดพี่น้อง ยำเคิ่งหนึ่ง ยังอยู่ในครัวอีกจานหนึ่งอยู่ ยำนี่มันได้หลายเนาะ มันใส่ผักใส่หยังนำ อันอยู่พาข้าวนั่นว่าสิซอยกินกับอันนั้นโลด ซอยกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง ยำไส้ตันพี่น้อง มากินยำพริกกระสือพี่น้อง ตบท้ายพี่น้อง ตบท้ายกอยผลไม้ เอาไว้ทางนี้ก่อนอะ มาพี่น้อง ไส้ตันเด้อพี่น้องเด้อนะ นี่พี่น้อง คือกระสือบ่พี่น้อง เผ็ดหลาย <coughs> ยำบักพริกพี่น้อง <coughs> เผ็ดเผ็ด เผ็ดพี่น้องเอ้ย บักพริก บักพริกมาเผ็ดคัก ยำบ่หลายพี่น้อง เสียดาย ถ้ากินบ่หมดไอ้สีดาแล้วก็บ่กินนำเนาะ อันนี้สิซอย ซอยกินกับตำบักถั่ว ตำบักหุ่งโลด ลืมหมักข้าวพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ตำบักหุ่ง กอยแห้งพี่น้องเอามาแต่บ้าน แช่กอยแล้วเพิ่นลืมแช่ข้าวเหนียว กินยำไส้ตันแล้วก็เลยสิได้กินนึ่งกอยบัดนี้ บักพริกเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ไส้ตันกิโลละ 10 ยูโรพี่น้อง 300 กว่า ไส้ตันบ้านเฮาก็แพงเนาะ โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย บักพริกอีหยังจะมาเผ็ดกระดอกกระเดียน เผ็ด เผ็ดคักพี่น้อง อุตส่าห์ว่าสิเฮ็ดบ่เผ็ด ขนาดเคี่ยตอนบักพริกออกพี่น้องเอ้ย ซื้อบักพริกร้านนี่คือเผ็ดดีแท้ ถูกพร้อม กิโลละ 8 ยูโร ไปซื้อมาไว้อีกอะ ซื้อมาไว้เฮ็ดน้ำพริกพี่น้อง ซื้อมาไว้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปถ้ากินกับหอย มันเผ็ดดีหลาย ว่ามันสิบ่เผ็ดเอามาหน่อยๆ เดี๋ยวสิไปซื้อใหม่ ไปซื้อมาไว้ใหม่มันเผ็ดดีหลาย ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กินไปกินมาอันวิดีโอมันบ่อัด เพราะว่าหยังมันซิมมันเต็มพี่น้องเอ้ย จบจุดปุดไปเลย พ้อกันคลิปหน้าจ้า